การอบรมสร้างเวทีเพื่อสร้างพลังชุมชนท้องถิ่นและพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชน เป็นการนำเครื่องมือทางด้านมานุษยวิทยาและพิพิธภัณฑ์วิทยามาช่วยในการจัดการมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชน ทั้งในด้านการอนุรักษ์และทำทะเบียนวัตถุ ไปจนถึงการเพิ่มเรื่องราวให้กับวัตถุในพิพิธภัณฑ์ รวมทั้งเชื่อมโยงพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเข้ากับชุมชนศูนย์จึงได้ร่วมมือกับชุมชนและพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดคงคาราม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี จัดอบรมให้คนในชุมชนโดยแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มเยาวชนที่เน้นเกี่ยวกับการสืบค้นเรื่องราว เรื่องเล่าในชุมชน ความสัมพันธ์ของผ้ากับวิถีชีวิต และกลุ่มผู้ใหญ่ในชุมชน เน้นวิธีการจัดเก็บและดูแลรักษาผ้า เพื่อให้มีความรู้และทักษะในการดูแลรักษาผ้าได้เองผ้าของเรา บ้านของเรา เป็นกิจกรรมสำหรับกลุ่มเยาวชนที่ศูนย์ร่วมกับชุมชนจัดขึ้นทั้งหมด สาม ครั้ง โดยกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันด้วยเครื่องมือง่ายๆทางมนุษยวิทยา ระหว่างเยาวชน ผู้เฒ่าผู้แก่ของชุมชน และเจ้าหน้าที่ของศูนย์ที่เป็นพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม เครื่องมือที่นำมาใช้ในกิจกรรมทั้ง สาม ครั้ง เป็นการชักชวนให้เยาวชนทำความรู้จักชุมชนของตนเอง เก็บบันทึกข้อมูลชุมชนถ่ายทอดข้อมูลของชุมชนผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การสัมภาษณ์คนในท้องถิ่น การทำแผนที่มรดกทางวัฒนธรรม การทำแผนที่ความคิดเพื่อจัดลำดับความสำคัญของข้อมูลที่ค้นพบ ข้อมูลที่กลุ่มเยาวชนได้รวบรวมสรุปความคิดในการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ถูกถ่ายทอดผ่านกิจกรรมต่างๆ
เสร็จแล้วครับสมุดทำมือของพวกผม
พวกเรากำลังทำโปสการ์ดครับ
หนูชอบออกไปเดินถ่ายรูปมากค่ะ
กวางกำลังนั่งวาดภาพที่เก็บพระธรรมอยู่ค่ะ
หนึ่งได้รู้ว่าบ้านในชุมชนเนี้ยมีอะไรบ้าง
ได้รู้ว่าตะกร้าผีเป็นยังไง เสื้อผีเป็นยังไง โต้งคืออะไร
ผมก็ชอบกิจกรรมนี้ครับ เพราะตอนการหาข้อมูลนะครับผมก็ได้ไปเยี่ยมเยียนคนในหมู่บ้านนะครับ สนุกดีครับ
สำรวจคนเฒ่าคนแก่ครับ จะได้รู้เรื่องภาษามอญเรื่องเก่าเก่าครับ
ชอบการสัมภาษณ์ค่ะ เพราะว่าได้รู้ว่าการสัมภาษณ์เป็นยังไง แล้วก็ลงพื้นที่การเดินการตรวจสอบมันได้อะไรบ้างค่ะ
วาดรูปครับ เพราะว่าได้ออกแบบของตัวเอง ได้รู้ว่าสิ่งที่พิพิธภัณฑ์มีอะไรบ้างครับ
เด็กๆของเราซึ่งอยู่ในชุมชน เป็นเด็กตัวน้อยๆเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราววิถีชุมชนคนคงคารามได้ออกมา ค่อนข้างที่จะรับทราบได้ง่ายนะครับ ในรูปของแผนผังความคิดในการบอกเล่าโดยใช้รูปภาพนะครับ ก็ภูมิใจ
ทางศูนย์มุสาลินทรได้จัดร่วมกิจกรรมกับพวกเด็กๆแล้วก็วัดคงคารามเราได้มีการจัดโครงการแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเด็กเด็กข้างนอกก็มีการสนใจอยากจะได้เข้ามาร่วมแล้วก็จะมีการดูผ้าอ่าเพราะว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาศึกษาเรื่องผ้าเพราะเด็กพวกนี้ก็จะต้องต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ
การทำงานร่วมกันของศูนย์และชุมชน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ให้กับคนสองกลุ่ม ในการจัดการมรดกทางวัฒนธรรมของตนเอง จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันพลังชุมชน ในการสร้างความเคลื่อนไหว เชื่อมโยงคนในชุมชนและพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเข้าด้วยกัน เพื่อให้พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นได้เป็นองค์กรทางวัฒนธรรมระดับชุมชน สร้างพลังให้ชุมชนท้องถิ่นอย่างแท้จริง